สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้นะครับมีตู้ใหม่มานะครับเป็นตู้ Legend เลยนะครับกลุ่มหมวกฟาง Bounty Face นะครับเป็นตัวโรบินนะครับแล้วก็ตัวชอปเปอร์ร่าง monster ยักษ์นะครับ ก็จะเป็น Monster Point นะครับตัวนี้ตัวนี้ชอปเปอร์อัตราออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สายหมัดสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ เอ็น อี เอส Lobby นะครับนิโคโรบินโอ้ เอ็น อี เอส Lobby ก็ย้อนกลับไปค่อนข้างไกลนะสำหรับโรบินนะครับเราไม่รู้นะว่า skill อะไรแบบจะดีจะโหดไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันก่อนมาลองดูว่าจะได้สักตัวไหมนะครับสี่ร้อยกว่าเพชรนะครับ โอเคเราไปลองกันเลยดีกว่า จะเกลือเหมือนเดิมไหมครับสำหรับช่องเรานะครับผม อ่าเปิดตี้ครับอ้าว ตั้งแต่ตู้แรกบอกเลยแบบนี้ตั้งแต่ตู้แรก ธงแดงครับ เฮ้ยมีเรือว่ะมีเรือว่ะได้ลุ้นว่ะอย่างงี้ ผูทอง เออ ผมว่ามาแน่ครับทุกคน อุซอปครับ กิงครับผม อุซอปอีกแล้ว อุซอปครับ จังโก้ มังกี้ดีลูฟี่ครับ นิโคโรบินนะครับ โยซากุ แฟรงกี้ครับ มาแล้วครับนิโคโรบินครับผมตัว legend มาตั้งแต่ห้าสิบเพชรแรกครับโอเคบอกลาความเกลือครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม โอเค ไม่รู้ว่าดีไหมนะเป็นสายโล่สีแดงนะโรบินนะ เดี๋ยวผมไปลองเล่นกันดูอีกทีนะครับตอนรีวิวตัวละครนะครับไปครับไปต่อครับ แบบนี้คือต้องเวลแปดสิบแล้วล่ะโรบินจริงๆ เปิดตี้อีกแล้วครับ โอ้โหโล่งเลยครับรอบนี้ ธงดำนะครับผม เหมือนมาให้ดีใจเล่นๆนะเมื่อกี้นะ <laughs> โอเคมาดูครับจะได้ตัวอะไรไหมนะ ภูแดงนะครับ ก็น่าจะไม่มีสี่ดาวนะหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ เฮลเมปโป้ครับผม บูจิครับ กิง เฮลเมปโป้อีกแล้ว ฮิงูมะครับ นามิบรูคครับ มังกี้ดีลูฟี่ ซันจิ โคบี้โอ้โห นิ่งนะครับแต่ก็น่าจะนิ่งแล้วแหละเพราะว่าภูเขาโล้นธงดำขนาดนี้นะครับ ไปต่อครับอีกห้าสิบเพชร เพื่อชอปเปอร์และโรบินของเราครับ ไปครับ เปิดตี้ครับธงภูเขาภูเขา ธงสี อืมธงทองนะครับได้ลุ้นนะแบบนี้ มีเรือไหมโอ้โหไม่มีเรือนะครับ ภูสีอะไรครับ ภูทองอ้าว อย่างนี้ได้ลุ้นหรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดูทาชิงิครับบรูคครับผม มอร์แกนนะครับ เฮลเมโป้ครับ โลโลโนอาโซโล มอร์แกนอีกแล้ว คาบาจินะครับ ซันจิอ่าเป็นสายโล่ครับโรบินหรือเปล่า โอ้โหเป็นบาโทโรมิโอนะครับ โอเคยังได้สีดาวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นบาโทนั่นเองนะครับผม สายโล่มาผมนึกว่าโรบินแล้วนะเมื่อกี้แต่ถ้าเป็นโรบินก็น่าจะเป็นแบบสเน็กแมนอะไรอย่างงี้เนาะ ไปครับไปต่อผมมารอบแรกให้ดีใจแล้วเงียบเลยนะเงียบเลยนะ เปิดตี้มา ภูเขาทองสวยธงทองธงทอง นั่นละมาละหนึ่ง มีเรือเรียบร้อยผมว่าได้แน่นอนรอบนี้ ภูทองนั่นไงสวยๆโรบินหรือเปล่าหรือชอปเปอร์ครับผม อ่าเป็นโรบินมาอีกหนึ่งตัวครับ กัปตันคูโร่ครับโรบินเราเจ็ดสิบแล้วนะครับตอนนี้ มีแถมไหมมีแถมไหม ฮิงูมะนะครับ มีมาอีกสักตัวไหมล่ะเฮือ สายวิ่งครับเป็นตัวอะไรสี่ดาว อ่าเป็นกระต่ายนะครับแครอทเผามิงนะครับผม โอเค โรบินมาสองตัวนะครับผมทุกคนสองร้อยเพชรนะครับ ไปต่อครับ นี้เอาให้โรบินแปดสิบไปเลยครับห้าดาว ภูเขาไปไง ธงดำนะครับผม น่าจะนิ่งนะรอบนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ภูสีอะไรครับหืมภูเขาจั่วเลย อูซอฟนะครับ ฮิงุมะเดี๋ยวกดรัวๆไปเลยนะครับ ไม่น่าจะได้นะครับแฟรงกี้นะครับผม คาบาจินะครับ บากี้ โซโล ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆน่าจะแห้งครับรอบนี้ skip เลย โอเค นิ่งครับไม่มีสีดาวสักตัวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไป ต่อเนื่อง โอ้โหบินเดียวอะ เฮ้ยภูเขาสวยนะธงอะไรอะ โอ้โหธงดำจะได้ไหมอะแบบเนี้ย ไม่น่านะเดี๋ยวลองดูภูนะครับภูสีอะไร ภูแดงนะจะมีสีดาวหลุดมาไหมเดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับ นามินะครับ โจนี่นะครับโหเดี๋ยวชอปเปอร์ไม่ออกเลยนะครับทุกคน มูจิ คุโรโอบิครับ ฮารูบิด้า เฮลเมโปครับผม คาบาจิ เรียบร้อยครับแห้ง ได้อีกสองรอบครับขอโรบินอีกตัวไปจะได้แบบห้าดาวไปเลยนะครับ ไป สวยภูเขาอ่าธงทองดิธงทองดิ ธงทองมีเรือหน่อยมีเรือ มีเรือครับนั่นละ ได้ตัวอะไรนะ <laughs> โอเคมาดูว่าจะเป็นโรบินห้าดาวไหมครับทุกคน โรบินไหม โรบินไหม เรียบร้อยโอ้โห โรบินจริง โรบินจริงจริง โอเค อ้าวเป็นชอปเปอร์ครับชอปเปอร์มาแล้วครับผมโอ้โหร่างโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ Monster Point นะครับ เมื่อกี้ได้โรบินเลยนะแต่เป็นโรบินแบบ <laughs> แบบว่าเอิ่มอะ <laughs> โอเค เฮ้ยสายโล่ อ๋อแฟรงกี้ครับโหมาหมดแล้วมั้งเนี่ยกลุ่มหมวกฟางเนี่ย แฟรงกี้อีกแล้วนะครับมาสองสามล่างเลยแฟรงกี้ โอเคได้ชอปเปอร์แล้วนะครับได้ทั้งสองตัว Legend แล้วนะ อ๋อถือว่าไม่เกลือนะครับรอบนี้ เหลืออีกรอบสุดท้ายครับขอเป็นโรบินได้ไหมขอเป็นโรบินอีกสักตัวหนึ่ง ป่ะมาแน่ มาแน่ ภูเขาอ่าต้องมาแล้วอย่างเงี้ยธงทองธงแดง มีเรือไหม มีเรือไหม โหไม่มีเรือจะได้ไหม อันนี้ไม่รู้เนาะภูครับภูสีทองนะครับอาจจะได้สีดาวแต่อาจจะไม่ได้ตัว Legend นะครับผม เดี๋ยวลองดู สายโล่ครับตัวอะไรเอ่ย อุ้ยเป็นยูทัชคิดนะครับผมชอบมากนะยูทัชคิดแต่ในเกมมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อยากให้แบบว่ามาร่างโหดๆสักร่างนะครับ จูนะครับผม สี่ดาวออกไปแล้วนะครับ น่าจะไม่ได้แล้วนะโรบินกับชอปเปอร์นะครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้สองตัวแล้วนะครับได้โรบินถึงสองตัวเลยนะครับแล้วก็ได้ชอปเปอร์ด้วย โอเคครับก็เรียบร้อยสี่ร้อยเพชร ได้ชอปเปอร์มาหนึ่งตัวโรบินมาสองตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับตู้ Legend นะครับผม โอเคยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับมีตู้ใหม่ๆมีรีวิวอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาให้ดูกันตลอดนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ